ทิว หวานเจี๊ยบเลย จวด จวด <laughs> มือวะนี่ โอ้ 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 <laughs> โอ้ นู่ นู่ โอ้ ดูนะ โอ้ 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 โกโก้บ่ <laughs> กายเตอไปโหดหมด ดะวิ่ง ขุดไปมันก็ไหลมา ขุดไปมันก็ไหลมา ได้กี่ไร่ ฮะ ได้ 2 ไร่วันนี้ พออยู่พอกินแล้ว บอกว่าอย่าลง อย่าลง <laughs> ไม่ ถ้ามันหมาดๆ มันก็เกี่ยวได้ มันไม่จมหรอก อันนี้វានៅទឹកសើមเนาะ บาด
បាន
โอ้ เกาะได้ไหมอยู่ ต้องเกาะให้ได้เด้อ เร็วๆ เร่งมือ เดี๋ยวไม่ได้ 3 ไร่ <laughs> โอ้ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบถึงแล้ว ที่ต้องสละแล้ว ต้องสละร่างกายอันเปรอะเปื้อน
ចូលពីក្នុងបានណា ចប់ ចប់បាន
មិនចូលប្រេះរើមនុស្សអើយ
ណាដៃ នោះឃើញរៀមរៀមរៀមហើយ ហ៎
โอ้ នឹងងឹតមុនណា บันเทิงแน่นอน
ហើយចោល ហើយចោលស្លី
สลิงឆ្ងាយណា អូ លិចមកនេះ นั่งแท่นเลย
ដេកហើយ
นี่ไข่มุกยังก็ได้มันเซาโอ้ยวะ บ้านวินมือ บ้านวินมือ នោះដើមក៏នៅខមុតែខនេះយ៉ាងមិនអុយ ข้างหน้าเหมือนไม่มีปัญหานะ อ่ะ เดี๋ยวไปเอาแมคโครก่อน